สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ เก่ามาเชียร์เด้อครับผม วันนี้พอดีเขามาในเมืองครับพี่น้องเนาะกับ พ่อชนินเพิ่นก็โทรมาพอดีเพราะว่าจะมีเลขโค้งสุดท้ายให้ครับกับพี่น้อง FC มีพี่น้อง FC และท่านก็โทรมาอยู่ครับผมว่าเลขพ่อนี่ เป็นชุดเหมือนกับว่าจะเป็นเลขชุดหลายตัวครับพี่น้องเนาะแต่ว่าคลิปนี้พอจะมาสรุปให้ บ่ว่าจะเป็น 3 ตัวครับผม เน้นๆครับพี่น้องแล้วก็2ตัวบนล่างเน้นๆครับพี่น้องเนาะ ครับพิจารณาเบิ่ง เอากับแนวทางของพอได้อครับผมเพราะว่าสูตรนี้เพิ่นเฮ็ดมากอะตามที่เพิ่นบอกในคลิปครับผมตั้งแต่ปี64ครับพี่น้องเนาะไล่เลี่ยงมา ครับเดินดีครับผมงวดว่างหันถ้าว่าเขาเลขหามกับมีสิทธิ์ เข้าครับผมเพราะว่าเพิ่นว่างเลขไว้2 7แล้วครับผมแต่ว่าตัวสุดท้ายมันเป็นหามเนาะพี่น้องเนาะครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง โค้งสุดท้าย พ่อชนินครับผมก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อชนินเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขโค้งสุดท้ายพ่อชนินกันเลยครับ พ่อครับ เก้ามาเชียร์สวัสดีพ่อชนินครับผม
ครับ สวัสดีครับ เข้ามาเชียร์
ครับผม ครับ พอดีหาที่จอดรถอยู่ครับพ่อ ครับโอเคแล้วครับผม
<laughs> ครับ
ครับวันนี้พ่อก็จะมา สรุปโค้งสุดท้ายครับผม ตั้งแต่ให้3ตัว2ตัวแล้วก็บนล่างแล้วพ่อเนาะครับผมจะมาคัดเน้นให้ครับ
ครับใช่ครับ ครับ
เอา ก็เริ่มจาก อะไรก่อนดีครับพ่อ
ก็ เริ่มจากสองตัวบนนะครับ
ครับผม2ตัวบนครับผม
ครับสองตัวบนผมจะสรุปให้อยู่สองชุดนะครับ
โอ้ครับผม
ครับ ก็60กับ16นะครับ
60 60กับ16ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อครับ
ผมจะเน้นไปที่60นะครับ
60ครับผม
ครับ แล้วก็ไอ้ชุดสามตัวโต๊ดเนี่ยครับ คือผมทำสูตรใหม่ขึ้นมา ไอ้ที่ให้ไปก่อนหน้านั้นมันคือจะใช้เลขดับตัดเข้าไปถึง มีทั้งหมดอยู่5ตัว แต่ทีนี้ครับ
ครับผม
แต่ทีนี้ผมใช้เลขดับแค่4ตัว
อ๋อครับผม
ครับ4 ตัวตัด แล้วเลขมันจะมาชนกันอยู่ที่3ชุดนะครับ
ครับผม
ครับ แล้วก็ไอ้ ไอ้เลขตัด4ตัวเนี่ยมันจะตัดได้ทั้งหมดอยู่10ชุดนะครับ
ครับ
ครับ10ชุด ทีเนี้ยผมจะเอาสูตรเนี่ยเป็นสูตรเด่นนะครับ
ครับผม
ครับ
ลองดูครับพ่อ
ครับผมจะเอาสูตรนี้เป็นสูตรเด่น ส่วนคลิปแรกที่ผมให้ไปนั่นก็ผมก็จะเอาเป็นสูตรรองนะครับ
อืมครับผม
ครับ ขอเริ่มเลยนะครับ
ครับผม
ครับเอาเลขที่ชนกันก่อนนะครับมันมีอยู่3ชุดก็คือ960
960
916
916
160
160
016ครับ
016
ครับเพราะว่าชุดนี้ผมจะกลับให้เลยนะครับชุดนี้
อ๋อครับผม
ครับแล้วก็กันไว้อีก7ชุดนะครับ
ครับผม
260 860ครับ
260 860
216 816ครับ
216 816
268 269ครับ
268 269
869ครับ
869
ครับ จะได้ 10ชุดพอดีนะครับ
ครับผม ใช่ครับผม
ครับใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าที่ผมให้กลับ160กับ016นะครับเพราะว่ามันเป็นเลขเดียวกันนะครับ
ครับ
ครับก็ผมกล่าวว่าก็จะให้ตรงๆนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับผม ครับ
ก็
ชุดเก่ง
ครับคือ FC ขอหลัก10บนกับหลักหน่วยบนมานะครับคือผมอยากจะให้เลยนะครับเพราะว่ามันก็เดินดีนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับส่วนหลัก10บนก็691ครับ
หลักสิบบน691
ครับหน่วยบนก็9067ครับ
9067
ครับใช่ครับ
นี่แหละครับผม พี่น้องขอมาจัดให้ครับผม ครับ มีตัวเก่งๆไหมครับพ่อ หรือว่า อ๋อพ่อให้หมดแล้วสี่หางนี่
ครับใช่ครับ
สามครับผม ที่เหลือคือกันครับ
ครับใช่ครับผมจะเอาสูตรเนี่ยเป็นสูตรหลักเลยครับ
ครับผม
เพราะว่าผมทำย้อนดูแล้ว มันจะมีวิธีตัดของมันนะครับตัดเลข2ตัวคือเราจะไม่ใช้ ดับทุกหลักแล้วก็ดับ10ล่าง
ครับผม
ดับ10หน่วย
ครับ
คือเลข2ตัวผมจะใช้ดับแค่10หน่วยตัดนะครับ
ครับ
เพราะว่าไอ้ดับ10หน่วยเนี่ย มันจะมาหลักร้อยบ่อยนะครับ
ครับผม
ครับก็คือจะตัดแค่10หน่วย แล้วก็ดับทุกหลักเนี่ยผมจะเอาตัด
อืม
ชุด3ตัวนะครับ
ครับผม
ครับมันจะได้ประมาณเนี่ยครับ
ครับ แล้วก็มาที่เลขล่างครับผม
เลขล่างเนี่ยครับ มันที่ผมเน้นไว้มันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับผม
มี59 51กับ79ที่เน้นไว้แล้วก็77นะครับ
59 51
ที่ ครับ
7
ที่ผมเน้นไว้
79และ77ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ครับผม
ใช่ครับ
59 51 79 77ครับผม ครับ
เดี๋ยวผมขอเพิ่มอีก2ตัวได้ไหมครับ2ตัวเอากันไว้นะครับ
ครับผม
ครับ50กับ70นะครับ
กัน50 70ครับผม
ครับเพราะว่า0เนี่ยมันกลัวดับไม่อยู่นะครับ
ครับผม
ครับก็กันไว้ก็นั่นแหละครับ
ครับ
ผมว่ายังไง ล่างบน โต๊ะ3ตัวยังไงผมก็ต้องว่ายังไงก็ต้องให้เห็นนะครับต้องมีให้เห็นนะครับ
ครับผม ต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะครับผม พ่อมั่นใจเพราะว่าตามสูตรแล้ว เดินดีมาตลอดครับผมครับ งวดนี้ก็เลยต้องให้พี่น้อง FC ได้โชคได้ลาภด้วยกันครับผม ครับ
ครับ ข้างบนเนี่ยผมชอบ6นะครับ6ทีเนี้ย6มันก็จะจับได้แค่9067มันก็จะมีแค่60ตัวเดียวนะครับที่ผมนั่นไว้อะ
ครับผม ครับผม
ครับแต่ถ้า1มันมานะมันก็จะมีได้กัน16เนี่ยครับ
ครับ
ครับเพราะว่าผมจะเอาหลักหน่วยมาประกบ มาเปรียบเทียบดูนะครับ
ก็คือกันไว้หมดแล้วครับผม
ครับ
ครับยังไงก็ มีให้เห็นครับผมไม่สองตัว เผลอๆก็สามตัวแล้วก็ล่างด้วยครับพี่น้องเนาะครับ
ครับถ้าเป็นไปได้อย่างนั้นก็ดีนะครับ
ครับผม <laughs> ครับผม
ครับ
ถือว่าสูตรนี้สุดยอดเลยครับผม ครับ
ครับงวดนี้งวดที่2นะครับ
ครับ
วันนี้ ครับ
เอา ก็ ขอบคุณพ่อชนินเด้อครับผมที่มีแนวทางมาสรุปให้พี่น้อง FC ครับผม ครับผมยังไงก็ให้ได้โชคได้ลาภด้วยกันครับผม
ครับ
16 มิถุนายนครับพ่อ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็จะรบกวนพ่อเท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ เพิ่นก็มาสรุปให้แล้วเด้อครับพี่น้องครับโดยเฉพาะเลข2ตัวก็มีแค่2หางครับพี่น้องเนาะ60และ16ครับผม60และ16ครับ สำหรับเลขชุด3ตัวพอกับมีอยู่ น่าจะเป็น2สูตรครับผม สูตรที่ว่างไปก้อนหน้านี้พอให้เป็นสูตรกันครับพี่น้องเนาะ สูตรที่ว่าเพิ่นเน้นคักๆนี่คืออยู่ในคลิปนี้เด้อครับพี่น้องในคลิปนี้ ครับ มีด้วยกันแค่2หางแต่ว่ากลับครับพี่น้องเนาะ3หางครับผมมี960 916 160 016ครับผมมีแค่นี้ครับผม ที่เหลือคือตัวกันเด้อครับผมมี260 860 216 816 268 269 869ครับผมเลขเพิ่นสีวนๆอยู่ใน หลัก6เด้อครับพี่น้องหลัก6ครับผม6160ครับพี่น้องครับผม พี่น้อง FC ก็ขอมาครับพี่น้องครับผมพอก็เลยจัดเลข หลัก10บนหลักหน่วยบนให้ครับผม หลัก10บนของพอคือ691ได้อครับพี่น้อง691หลักหน่วยบน9067ครับผม ครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง ครับแล้วก็เลขล่างเพิ่นจะมี เลขกันนำครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าตัวเน้นที่เพิ่นว่างไว้คือ59 51 79 77ครับผมครับส่วนตัวกัน ติดศูนย์ครับพี่น้องเนาะ50และ70ครับผม ครับนี่ก็คือ โค้งสุดท้ายพ่อชนินครับพี่น้อง2ตัวบน3ตัวบนและก็2ตัวล่างครับผม ท้ายคลิปนี้ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับพี่น้องถูกหวยเรื่องเงินไปนำกัน 16 มิถุนายน 66 สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ